เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางพงษ์พัชราโพจำเริญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดบ้านกล้วยเฟือราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งค่ะ ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อประกอบการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตามหลักเกณฑ์วเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อมูลโดยทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านกล้วยเฟือราชบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คนค่ะ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ให้ปฏิบัติหน้าที่ในการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ จากการเรียนการสอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่ผ่านมานี้นะคะ ผู้สอนได้ทำการวิเคราะห์ถึงสภาพปัญหา จากการดำเนินงานผ่านกระบวนการ พี แอล ซี กับเพื่อนครูในโรงเรียนค่ะ และสัมภาษณ์นักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของเรานะคะ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ค่ะ ขาดทักษะในการคิดเชิงเหตุผลในการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ และขาดทักษะการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ทั้งการเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองค่ะ ซึ่งในเนื้อหาสาระวิชานะคะ เน้นไปที่การแก้ปัญหาเชิงตรรกะค่ะ และการออกแบบการแก้ปัญหา ซึ่งส่งผลให้นักเรียนคิดว่าเนื้อหาในรายวิชานี้นะคะ ค่อนข้างยาก ทำความเข้าใจยากนะคะ แล้วก็ขาดแรงบันดาลใจในการเรียนค่ะ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้นะคะ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สอนจำเป็นต้องศึกษาค้นคว้า หาวิธีการสอนนะคะ และริเริ่มจัดกิจกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆค่ะ เพื่อนำผลมาพัฒนาผลการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ในเรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ให้มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จค่ะ หลังจากที่ได้ปรึกษาปัญหาการจัดการเรียนรู้กับเพื่อนครูในโรงเรียนนะคะ พร้อมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ข้อสรุปว่า ควรจัดการเรียนรู้ที่มีกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning ค่ะ เน้นการปฏิบัติจริงของผู้เรียน ผู้เรียนมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมชั้นเรียน และเพื่อให้การจัดการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดิฉันได้ศึกษาคู่มือการใช้หลักสูตร รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาระเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณระดับประถมศึกษา เพื่อนำมาตรฐานและตัวชี้วัด มาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และรูปแบบกิจกรรม ให้สอดคล้องกับหลักสูตร และมุ่งเน้นให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนที่สำคัญ ห้า ประการ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และ ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีค่ะ และแนวคิดที่สำคัญที่เป็นแรงบันดาลใจ ให้ดิฉันใช้สื่อ Unplug Coding นะคะ เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ในเรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลอง นั่นคือแนวคิดเชิงคำนวณ หรือ computational thinking ค่ะ คือกระบวนการในการแก้ปัญหาคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลมีขั้นตอน เพื่อแก้ปัญหาในรูปแบบที่สามารถนำไปประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งแนวคิดนี้นะคะมีองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญได้แก่ หนึ่ง decomposition การแยกส่วนประกอบของปัญหานะคะ ออกเป็นส่วนๆเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ สามารถจัดการง่ายและแก้ไขได้ง่ายขึ้นค่ะ สอง pattern recognition นะคะ การค้นหาและเข้าใจรูปแบบของปัญหา การหารูปแบบหรือลักษณะที่คล้ายกันนะคะของปัญหาทำให้สามารถใช้วิธีการแก้ปัญหาเดียวกันได้ สาม abstraction ค่ะ แนวคิดเชิงนามธรรมนะคะ คือการให้ความสนใจกับข้อมูลที่สำคัญและจำเป็น พร้อมทั้งคัดกรองส่วนที่ไม่สำคัญหรือว่าไม่เกี่ยวข้องออกไปค่ะ สี่ อัลกอริทึมค่ะ คือขั้นตอนที่ชัดเจนมีเหตุผลนะคะ เป็นระบบใช้ในการแก้ปัญหาหรือการทำงานให้สำเร็จค่ะ ดิฉันได้ศึกษาการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี ประกอบด้วย ขั้นที่หนึ่ง กระตุ้นความสนใจ ขั้นที่สอง สำรวจและค้นหา ขั้นที่สาม อธิบายความรู้ ขั้นที่สี่ ขยายความรู้ ขั้นที่ห้า ประเมินผล ซึ่งรูปแบบนี้นะคะ สอดคล้องกับแนวคิดเชิงคำนวณ และการนำสื่อการสอน Unplug Coding อัลกอริทึมแบบรหัสลำลอง ในเรื่องการเดินทางสู่เกาะมหาสมบัตินะคะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่สนุกสนานนะคะ ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์รูปแบบปัญหา ฝึกการแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ให้นักเรียนมีความรู้ที่คงทน และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ จากเอกสารที่เกี่ยวข้องและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning ค่ะ และแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ดิฉันได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับนะคะ มาออกแบบการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี นะคะ กิจกรรมที่ดิฉันริเริ่มพัฒนาตามแผนการจัดการเรียนรู้ คือสื่อ Unplug Coding เดินทางสู่เกาะมหาสมบัติค่ะ สื่อ Unplug Coding เดินทางสู่เกาะมหาสมบัตินี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดิฉันเลือกมาเพื่อใช้ในการพัฒนาผู้เรียนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คือผู้เรียนสามารถลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอัลกอริทึมอย่างง่ายได้นะคะ โดยใช้รหัสลำลองค่ะ โดยผู้เรียนจะเป็นผู้กำหนดปัญหากำหนดสถานการณ์จำลองด้วยตนเองนะคะ โดยการวางจุดเริ่มต้นนั่นคือเรือโจรสลัด และจุดสิ้นสุดนั่นคือเกาะมหาสมบัติค่ะ โดยระหว่างทางนะคะ จะมีอุปสรรคทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ โดยผู้เรียนจะต้องเป็นผู้คิดวิเคราะห์นะคะ ออกแบบรูปแบบปัญหา เมื่อนักเรียนออกแบบปัญหาหรือสถานการณ์จำลองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สลับแลกเปลี่ยนกับเพื่อนกลุ่มอื่นค่ะนะคะ เพื่อเพื่อนกลุ่มอื่นจะต้องคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ และแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาด้วยรหัสลำลอง จากสถานการณ์ที่เพื่อนเป็นผู้กำหนดให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอนะคะ อธิบายขั้นตอนการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองค่ะ เพื่อทำภารกิจเดินทางสู่เกาะมหาสมบัติให้สำเร็จนะคะ นักเรียนจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ จากผลงานของตนเองและผลงานของเพื่อนกลุ่มอื่นๆนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่ากิจกรรมที่ดิฉันได้ออกแบบไปนั้นนะคะ มีการตอบสนองตามแนวคิดเชิงคำนวณ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา และความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตค่ะ การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning นะคะ โดยใช้สื่อ Unplug Coding อัลกอริทึมแบบรหัสลำลอง เรื่องการเดินทางสู่เกาะมหาสมบัตินี้นะคะ ดิฉันให้นักเรียนเป็นผู้กำหนดปัญหาด้วยตนเองนะคะ ให้นักให้นักเรียนเป็นผู้ออกแบบนะคะ รูปแบบปัญหาสถานการณ์จำลองด้วยตนเองนะคะ และให้ผู้เรียนเป็นผู้แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบด้วยรหัสลำลองค่ะ จากสถานการณ์ที่เพื่อนเป็นผู้สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งสื่อการสอนแบบ Unplug Coding เดินทางสู่เกาะมหาสมบัตินี้นะคะ เป็นสื่อการสอน เป็นสื่อการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ สุดท้ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน จะเป็นประโยชน์ต่อวงการศึกษาและผู้ที่สนใจต่อไป ขอบพระคุณค่ะ